ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมคลิปทางช่อง YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับนะฮะ ก็ เป็นการห่างหายไปหลายวันพอสมควรครับ หลังหลังจากที่วัดรับรถมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ <laughs> รับรถเหมือนรถละไอ้เหมือนนี่เลยเหมือนรถราคา Lazada เลย <laughs> ก็พอดีรถเสร็จนะครับรถเสร็จก็เลยไปเอารถมานะฮะ เอารถมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ถ้าทำงานช่วง อ่า วันที่ สิบเอ็ด ช่วงบ่าย แล้วก็ สิบสอง ทำงานเต็มวันนะครับ ก็วันที่ สิบสาม เมื่อวานนี้ ค่ะ ไม่ได้ทำงานครับ พอดีมีปัญหาครับ รถมีปัญหาก็ อ่า ได้โทรไปแจ้งทาง ทางร้าน ทางร้านเจ๊สุวรรณีเนาะ เจ๊สุวรรณีก็ เอาช่างเข้ามาแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเช้านี่ฮะ วันนี้ก็ทำงานตอนบ่ายครับ ก็เลยว่ายังไม่ได้ ก็คือก็เหมือนว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนนะฮะ ผมรู้ว่าพี่เพื่อนรอคลิปผมอยู่ <laughs> ต้องขออภัยอภัยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เนี่ยดูดิ จระบียังร้องอยู่เลย <laughs> บอกแล้วมันยังไม่เข้าที่ <laughs> อย่าหาผมไม่อัดจระบีอัดแล้ว อัดแล้ว อัดมันก็ไม่หาย อัดวันสองสามรอบก็ไม่หาย อ่า มันเป็นไอเนี้ยครับ คล้ายๆว่า อ่า สลัก สลักนะครับ ก็คือเป็นการ อ่า เอาสลักไปพอกกันเนาะ ไปพอก อ่า ไปพอกให้แน่นอ่ะ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนสลักใหม่พูดกันง่ายๆ อ่า พอกให้แน่นแล้วก็ใส่ อันนี้บางทีมันก็อาจมีร้องบ้าง เดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนครับ ถ้าเกิดมันยังไม่หายร้องก็คงจะจะต้องถอดมาดูนะฮะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นหลักก็คือรถมีปัญหาก็ได้แก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็มาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว นะครับ ก็ ผมก็คิดอยู่ว่ารถมันน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยยังไม่อยากทำคลิปนะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยว เอ้ย เราก็กะว่ารอไปสักวันสองวันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็พร้อมนะครับ ก็เลยทำคลิปให้พี่เพื่อนดูเนาะ เพราะตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วนะฮะ บ่อนี้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ จะเสร็จแล้วเนี่ย บ่อเนี่ย บ่อ อันนี้บ่อสอง บ่อสองนี่ อันนี้ นี่ฮะ อันนี้บ่อหนึ่งอยู่นี่นะฮะ ก็พอดีมาร์คไฟก็มาได้ประเดิมงานนี้ อ่า ได้ อ่า วันครึ่ง แล้วก็วันนี้ครึ่งวันก็เป็นสองวันนะครับ อ่า ภาพรวมก็ ก็อย่างที่บอกรถมีปัญหาแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ แต่ภาพรวมก็ยังไม่เจอ ยัง ยังไม่เจออะไรนะครับ ก็ยังไม่เจออะไรดี ก็ยังปกติดีครับ ปกติดี รถก็ประมาณ ห้าพัน ชั่วโมงเนาะ เก่าญี่ปุ่น ห้าพัน ชั่วโมงก็ ก็อย่างว่าเนาะ เก่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ มันมีการผิดพลาดกันได้ เราอย่าไปซีเรียสนะฮะ เราก็ดูว่าภาพรวมให้รถมันโอเคเท่านั้นเอง นะฮะ ขับเขิบก่อนอย่าไปวิ่งเดี๋ยวก็ดูว่า เออ ว่าขับแล้วมันเป็นยังไง แต่ผมว่ามันเร็วนะ ตอนนี้ก็เร่งเครื่องประมาณครึ่งหนึ่งครับ ประมาณห้าขีด นะฮะ อยากให้อยากให้พี่เพื่อนดูเร่งเครื่องประมาณไหน อันนี้ความร้อนก็ประมาณนี้นะ เนี่ยความร้อนก็ ประมาณสี่ขีดนะ แสบมันส่งเลยนะ แดดมันส่งหน่อย ความร้อนสี่ขีดนะฮะ สี่ขีดก็ คันเร่งก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ นี่คันเร่งประมาณนี้อ่านี่เดี๋ยวตอนนี้แดดย้อนแดดหน่อยนะ นะย้อนแดดหน่อยก็ใช้โหมด S นะฮะเป็นโหมด S นี่ฮะอันนี้เป็นโหมด S เออลืมให้ดูโหมดนะฮะอันนี้ก็คือโหมด S เราต้องบังแสงครับ ถ้าบังแสงจะเห็นสีแดงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นสีแดงอ่าเห็นปะ นี่นะฮะตรงนี้ก็มี H มี S แล้วก็ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดอยากให้คนติดตามเยอะๆก็กด เอฟ ซี นะครับ <laughs> ไอ้ไม่ใช่มันคนละปุ่มกันแหมเล่นเองหาเองนะฮะอันนี้ เอฟ ซี คือเอาไว้สำหรับยกท่อ งานช้าๆนะฮะงานช้าๆนี่ นี่เล่นเองหาเองครับ ขำๆไปฮะอยู่คนเดียวเหงานะฮะ เอามาพูดคุยพี่เพื่อนนะฮะต่อครับ ก็ พูดถึงไหนแล้วตะกี้ ทุกอย่างเข้าที่แล้วครับเข้าที่เข้าทางก็จะทำงานตอนนี้เราก็ เนี่ยนะมาแตก slope ขอบนอกครับขอบนอกคือผมได้ตักดินขี้เลนนะครับขี้เลนก็คือว่า ผมตักส่งไว้ด้านนอกครับนอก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 เขตนะครับผมตักไปไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็เราก็เกี่ยวขึ้นมาหลังคันนะครับ มันเป็นขี้เลนนะครับเนี่ยก็คือบ่อเนี้ยมัน ก็พูดไงเนี่ยมันก็จริงๆก็ไม่น่าจะขึ้นได้นะหลังคันน่ะแต่ก็พอดีมันเริ่มหมาดก็เลยขึ้นได้นะครับก็มีด้านนู้นด้านเดียวครับพี่ๆเพื่อนหนุนด้านกำแพงด้านนู้นแมคโครไปไม่ได้ไม่กล้าไปครับ ลงบ่อแน่ครับถ้าเกิดไปตรงนู้นไหลลงบ่อแน่ครับอันตรายนะฮะอันตรายตรงนู้นต้องรอแห้งจริงๆครับแต่ตรงนี้พอไปได้ครับ ก็ใช้ทั้งแผ่นเหล็กใช้ทั้งเอ่อ มีแผ่นเหล็กแล้วก็มีไม้ <laughs> อุปกรณ์ครบครับอุปกรณ์อย่างชีพครบนะไม่งั้นก็เรียบร้อยครับไม่งั้นลุยไม่ได้แล้วครับพี่เพื่อนจมครับ จมจมแน่นอนนะฮะ จมแน่นอน เนี่ยมันก็ยังเละๆอยู่ครับเนี่ยครับมันตั้งคันก็ยังไม่ค่อยจะอยู่ ก็ตามสไตล์ไปก่อนตามสภาพไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแห้งก็ค่อยเก็บงานอีกทีนะฮะแห้งแล้วก็เก็บค่อยมาเก็บงานอีกทีนึง อ่าเนี่ย ก็เร็วดีครับ arm เข้า arm ออกนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการนะฮะการซื้อรถเนี่ยคือว่า เนี่ยต้องการตรงเนี้ยต้องการ arm เข้า arm ออกให้มันเร็วเนี่ยแหละครับรถเนี่ยนะครับจะรถทำงานช้าทำงานเร็วก็อยู่ที่ arm เนี่ยนะครับ arm เร็วนี่ก็รถเหมือนทำงานเร็วนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่อะเราก็ต้องใช้ arm ในการขุดอยู่แล้วนะฮะขุดนะฮะ สวิงช้ายังสวิงช้านี่ยัง ยังไม่เท่ากับ arm เข้า arm ช้านะครับสวิงช้ายังไม่เท่าไหร่นะครับพูดถึงก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิด arm เข้าออกช้าเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ทำให้รถดูช้านะครับนี่ฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอันนี้นะไม่ได้ว่ารถไอ้รถคันเก่าผมนะผมผมคือวันนี้ผมเทียบกับคันเก่าผม อ่าคันเก่าผม arm มันช้าไงแต่ทรงสวิงมันเร็วแต่ arm มันช้ามันเป็นคือรถ บุคลิกรถมันเป็นอย่างนั้นนะครับเราว่ากันไม่ได้นะฮะอืมว่าไม่ได้ถ้าเกิดรถรุ่นนั้นนะถ้ารุ่นคันเก่าผมถ้าเกิด arm เร็วนะ ผมก็คงไม่ต้องซื้อ Mark Five อ่ะผมก็ใช้คันนั้นแหละนะฮะตอนนี้ว่า เขาออกแบบมาอย่างนั้นนะฮะเออรถมันเป็นอย่างนั้น นะฮะอู้เนี่ยบางทีมันเป็นอย่างเงี้ยครับพี่เพื่อนยังไม่ชินนะฮะ โอ้มันไม่ชินอะมันยากยากมากที่จะควบคุมเขาอยู่บางทีก็เราขับ นะฮะอย่าไปขับรุ่นสามอย่าไปขับโกเบมันก็เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่ นะฮะเอาเรื่องอยู่ ก็ภาพรวมก็ดีครับรถทำงานดีครับคล่องมากครับคล่องแล้วก็ลื่นดีครับขับขับลื่นดีครับคล่องมากนะฮะ ก็เราก็จะได้ มารองรับเรื่องงานเรื่องอะไรเนาะงานที่เราจะต้องรับในภายภาคหน้านะครับ อย่างนี้เราก็เป็นงานคิลง clearing เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับบางทีเราไม่ได้งาน clearing ที่ราคามันตึงๆเงี้ย ถ้าราคามันตึงมากอ่ะถ้าเกิดเป็นรุ่นสามมันจะทำไม่ได้นะครับพี่ๆเพื่อน นะฮะอย่างรุ่นสามเนี่ยทำได้วันละไร่อย่างเงี้ย วันได้ไร่หนึ่งอย่างเงี้ยเออแล้วราคาเราไม่ได้เงี้ยมันทำไม่ได้แต่คันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงเปรียบเทียบกับคันเนี้ย ถ้าคันเนี้ยอ่าเขาวันหนึ่งอ่ะเขาได้จำนวนไร่มากคือเขาเขาได้เขาเขาทำงานแล้วได้จำนวนไร่มากกว่า มันก็ทำให้เราคุ้มทุนกว่านะครับคุ้มทุนกว่านะฮะอันนี้เราก็มองมองถึงตรงนี้นะครับ มองตรงนี้แล้วอย่างเราเวลาเวลาทำไปทำงงทำงานเนาะ ก็ลูกค้าก็จะมองว่าเอ๊ะบุญส่งทำไมเครื่องจักรเก่าจังอะไรเงี้ยก็คือเราก็เลยจะต้อง มีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าเพื่อรองรับให้กับอ่า ผู้ที่จะจ้างเรานะครับลูกค้าต่างๆที่จะจ้างเรานะครับเราก็ต้องขยับรุ่นขึ้นมาให้มันเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับให้รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ ไม่ได้จะเป็นเท่ารุ่นใหม่ๆทั้งร้อยสี่สิบนะครับก็มีเงินแค่นี้นะครับ อ่า บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมราคาที่ผมซื้อทำไมไม่ซื้อร้อยสี่สิบไปเลย คือมันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างนะพี่เพื่อนเพราะว่าเอ่อตรงเนี้ยเงื่อนไขตรงเนี้ยที่ที่ที่ผมชอบก็คือว่า คือผมอยู่ห้องเช่าเนาะผมอยู่ห้องเช่าแล้วผมเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม ในการที่คนต่างจังหวัดมาซื้อที่เนี่ยแล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีฐานะดีอะไรนะฮะทางบ้าน ก็ พูดง่ายว่าเราไม่มีที่มีทางอ่ะพูดตรงๆที่จะไปค้ำประกันน่ะ อ่าแต่ที่นี่เงื่อนไขมันเครื่องเงื่อนไขค่อนข้างที่จะง่ายครับง่ายง่ายก็คือว่าไอ้เรื่อง statement อะไรพวกนี้เราผ่านอยู่แล้วครับเงินหมุนเวียนในบัญชีมันผ่านอยู่แล้วแต่ว่า อ่าหลายๆอย่างอ่ะที่เราไม่มีอ่ะอย่างเราต้องเป็นเจ้าบ้านเราต้องมีรถที่ อะไรนะหมด อ่าหมดงวดแล้วอะไรเงี้ยครอบครองอยู่อะไรเงี้ย มันหลายๆอย่างอ่ะมันถ้าเกิดเป็นแนนอื่นอ่ะมันจะยากแต่แนนเนี้ยคือง่ายครับเขาง่ายแล้วเขาแบบ คือเข้าใจคนทำหากินเนาะอ่าเขามาคุยกับผมผมก็คุยกับทางไฟแนนซ์ก็คุยกันแบบเปิดอกกันนะเออ ทางไฟแนนซ์เขาก็ โอเคครับอนุมัตินะฮะก็เลยได้ อ่ารุ่นคันนี้มาครับเป็น Mark Five คันนี้มาครอบครองนะครับวันนี้ก็นึกบอกทุกอย่างมันอยู่ที่เงื่อนไขนะพี่เพื่อน นะเงื่อนไขนะฮะคือผมถามอยากได้ไหมร้อยสี่สิบก็อยากได้ราคาเท่ากับคันนี้แต่เป็นร้อยสี่สิบก็อยากได้ นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับมันอยู่ที่ว่าใครให้โอกาสเรานะครับ โอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีกันง่ายๆนะครับคนที่จะให้โอกาสเรานะครับโอกาสนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางคนเนี่ย มีฝีมือแต่ก็ไม่มีโอกาสนะฮะ อย่างผมเนี่ยก็ยังโอเคยังได้รับโอกาสหลายๆอย่างนะครับอ่าอย่างไปที่ซื้อรถเจ๊สุวรรณีก็แนะนำดีครับอ่ายอมรับว่าแนะนำดีบริการดีมากครับตอนนี้ก็ต้องยอมรับเจ๊เลยว่า อ่าเจ๊นี่ก็คือได้ใจอ่ะอ่าได้ใจคนทำงานอ่ะอ่าพูดได้ได้ใจคนเล่นรถอ่ะพูดตรงๆอ่าแล้วบอกว่ารถมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาทำให้เราถึงที่นะครับ เออเมื่อวานจริงๆเมื่อวานนี้เจ๊ก็บอกว่า อ่าช่างไม่อยู่นะฮะ ช่างไม่อยู่นะฮะก็ ก็เลยได้ต้องมาได้มาวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเมื่อวานช่างอยู่ก็คงจะได้ซ่อมแต่เมื่อวานนะครับ เออ นะอันนี้ก็มาพูดคุยพี่เพื่อนเนาะโอ้โห คุยแป๊บเดียวสิบนาทีแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนนะครับพี่เพื่อนนะเรื่องมาคุยสาระเกี่ยวกับรถแบคโฮคันใหม่นะให้พี่เพื่อนรู้ว่าสาเหตุที่ซื้อเกิดจากอะไรอะไรยังไงประมาณไหนนะฮะก็จะให้พี่เพื่อนได้ดูความเร็วของรถด้วยว่ารถอะทำงานมันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเดี๋ยวเราต้องเจอ ไม่ต้องรีบนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเจอคลิปกันอีกยาวเลย ยาวๆเลยคันนี้นะฮะต่อต่อไปก็จะเป็นคลิปคันนี้แหละครับตลอดโอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้บุญส่งแมคโครด้วยนะครับผม สวัสดีครับ